<laughs> บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชครับพาเก็บตกบรรยากาศ ช่วงเช้าของรีสอร์ทแต่ว่ามันตื่นสายไปหน่อยตื่นเกือบ6 โมง บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชนะครับ วันนี้มาพักผ่อนเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมาเที่ยวตามที่บอกนะครับ ภัทรประภารีสอร์ทเจ้าของอัธยาศัยไมตรีดีมากเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ภัทรประภารีสอร์ท มาเก็บตัวบรรยากาศตอนเช้านะครับเมื่อวานนี้ มาถึงมาตอนเย็นตอน บ่ายกว่าๆ ที่เห็นถืออยู่นี่คือสายไหมพี่น้อง <laughs> บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชครับพาเก็บตัวบรรยากาศ ช่วงเช้าของรีสอร์ทแต่ว่ามันตื่นสายไปหน่อยตื่นเกือบ6 โมง กว่าจะทำธุระเสร็จก็กว่าจะได้ออกมาก็6 โมงเนาะ มาเก็บตัวบรรยากาศก่อนจะพาไปเที่ยว ปางพระปางสามยอดแล้วก็ศาลพระการลพบุรีต่อไปแล้วก็ ไปถึงจุดหมายแล้วก็ จะไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวดูอีกทีนึงกันพี่น้อง โคราชออก บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชครับทริปตลอนทัวร์แบบว่าเที่ยวไปคิดไปว่าจะไปไหนไปแบบบางทีก็ผิดแผนไง ตั้งใจจะไปนี่แต่ ไป 3-4 แห่งนะแต่บางแห่งมันสวยก็อยู่นาน อย่างเนี้ย ความจริงตั้งใจว่า ตื่นกันได้เช้าหน่อยแล้วก็ออกเดินทาง ไปจะได้ไปได้หลายๆแห่ง แต่พออยู่แล้วบรรยากาศมันสวยนะครับเนาะภัทรประภารีสอร์ท ก็ฝากทุกท่าน มา เที่ยวมาพักผ่อนได้ครับ อัธยาศัยไมตรีดีมากเลยเจ้าของ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับผม ผมมานั่งรอถ่ายไอ้รถไฟวิ่งผ่าน สะพานสันไอ้บน สะพานเขื่อนอยู่อยากได้บรรยากาศยามเช้าแบบไปถ่ายที่เขื่อนอย่างที่ คนอื่นๆก็ถ่ายกันเนี่ย เวลาพวก เขามาถ่ายแบบสวยๆน่าท่องเที่ยวเนาะ แต่ผม เหนื่อย <laughs> หวานนี่เดินขาลากเลย เราไปดูบรรยากาศกันครับเก็บตัวก่อนแล้วเราไปเจอกันอีกทีนึงที่ ศาลพระการแล้วก็พระปรางสามยอด ซึ่งห่างออกจากนี้ไปประมาณสัก30 กว่ากิโล เดี๋ยวไปติดตามกันครับพี่น้อง เก็บตกบรรยากาศช่วงเช้าที่เห็นเป็นสะพานนั่นแหละครับสะพานรถไฟที่ผมไปนั่งเฝ้า แต่ไม่มีขบวนรถไฟวิ่งผ่าน บรรยากาศช่วงเช้าของ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับภัทรประภารีสอร์ท เงียบสงบ วิวสวย บรรยากาศของภัทรประภารีสอร์ท อยู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ search Google มา พาเก็บตกบรรยากาศรอบเช้า พอคลิปที่แล้ว วานนี้ มาถึง ตอนบ่ายวิวมันยังไม่สวยนะครับมาพี่น้อง บ้านพัก อยากให้ได้มาพักผ่อนกันบ้างเด้อ ทำงานหนักทำงานเหนื่อยกันมามากแล้ว อันนี้แดดยังตาหน่อยเพราะว่าตะวันกำลังขึ้นตอนนี้6 โมงเช้า ตะวันขึ้นสวยมากเลยแต่ว่าพอถ่ายไปแล้วมันไม่สวยเพราะว่ามันกล้องผมมันมือถือนะครับพี่น้องมันย้อนแสงแล้วนี่มันมืด เมื่อวานนี่ฝนตกด้วย วานนี่ฝนตกก็แรงใช้ได้เลยกำลังนั่งกินเลี้ยงวันเกิดอยู่ บนชั้นดาดฟ้าของ น่ะร้านอาหาร <laughs> นั่งกินเลี้ยงวันเกิดคุณนายเขาเลี้ยงสเต็กเลี้ยงอะไรอย่างที่เห็นคลิปที่แล้วนะพี่น้อง ฝนตก ต้องมานั่งอยู่ห้องแอร์ บรรยากาศ ตอนเช้าเก็บโต๊ะกันก่อนที่จะไป ศาลพระการไม่ใช่ ใช่สิอยู่ด้วยกันเนาะไปศาลพระการ ศาลพระการแล้วก็ปางสามยอด บรรยากาศร่มรื่นสวยครับพี่น้อง ก็ บรรยากาศ สวย สงบ วิวสวยมองเห็น เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มองเห็นเขา มองเห็นสะพานรถไฟ นี่ถ้าได้ไม่ติดว่า คือนอนดึก เพราะว่าลูกเมียอะไรก็อยู่กันดึกนะครับเนาะพักผ่อน เที่ยวเล่นกันก็เลยไม่อยากปลุกแบบรีบไปเพราะว่าสไตล์ผมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่า ปุ๊บอยากแบบไปไหนแล้วทำแข่งกับเวลา ถ้าตรงไหนแบบอยู่แล้ว สนุกซุกอะไรเงี้ยก็จะอยู่กันนานแต่ถ้าตรงไหนอยู่แล้วแบบ ไม่สนุกไม่โอเคย้าย <laughs> เนี่ยบรรยากาศ สวยสวยพี่น้องสงบสบาย บ้านพักก็เป็นส่วนตัวดีแล้วก็มา เหมาะสำหรับคน มาเที่ยวแบบครอบครัวก็ได้หรือมาจะมาส่วนตัวมาเป็นคู่ สวยงามสงบ ไปครับพี่น้อง ได้เวลาออกเดินทางไปเที่ยว พระปรางสามยอดละ ผิดแผนนิดนึงเพราะว่า ติดใจกับบรรยากาศที่ ภัทรประภารีสอร์ท <laughs> เลยอยู่นานหน่อย ชื่นชมบรรยากาศสวยงามสงบร่มรื่นตามที่บอก วิวก็สวยนะ แต่ได้เวลาแล้วเราจะไปพระปรางสามยอดแล้วก็ไป ศาลพระการกันตอนนี้ก็7 โมงกว่าๆแต่แดดจะแรงนิดนึง นะ แดดจะแรง บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชนะครับ วันนี้มาพักผ่อนเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมาเที่ยวตามที่บอกนะครับ ภัทรประภารีสอร์ทเจ้าของอัธยาศัยไมตรีดีมากเลยครับผม อำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยฝาก เข้ามาเที่ยวมาพักผ่อนกันครับเดี๋ยว ได้เวลาเดินทางละ ไปพี่น้อง บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชไปเที่ยวพระปรางสามยอดแล้วก็ศาลพระการกันต่อไปครับ ส่วนจะไปจุดไหนต่อก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง ฝากติดตามเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ไปเช็คเอาท์ก่อน นายไปเช็คเอาท์ออก บรรยากาศดีนะพี่น้อง
เย็นสบายร่มรื่น
ไปครับพี่น้องออกเดินทางไปพระปรางสามยอดกันครับ แล้วก็ศาลพระการ เดินทางเดินทาง เลี้ยวขวาเนาะ